ได้แล้วตัวนี้ เฮ้ยได้ไปแล้ว โอ้โห หมายแรก ตื่นนอนก่อนนี้เคลียร์งานนิดหน่อยเพราะวันนี้จะเป็นวันทำงานซึ่งผมก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างไว้เรียบร้อยก่อนที่จะออกหมายนะครับ จะได้สบายใจไง เอาเป็นว่า ตอนนี้นะครับผมจะเดินทางประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ กิโลเพื่อที่จะไปอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คือล่าสุดที่ไปทำ หมายที่บึงบ้านโพเนี่ยมันคือต้นปีเลยนะ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนที่แล้วเลยนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจอยากจะไปอีกรอบหนึ่งคือผม ไม่ได้อยากจะไปเพื่อจะหาปลาใหญ่อะคือผมอยากจะไปหาอะไรที่ ที่มันที่เราอยากจะไปนะครับเพราะว่าไอ้หมายตรงนี้เนี่ย เขามีแบ่งโซน อนุรักษ์โซนตกปลาโซน จับปลาได้เงี้ยคือแบ่งชัดเจนก็จะทำให้การ เอ่อ ผมรู้สึกว่ามันยั่งยืนดีนะครับ ก็อยากจะกลับไปดูว่าตอนนี้เนี่ยไอ้จุดที่ตกปลาได้เนี่ยมันจะมีปลาเยอะขึ้นไหม ความหมายก็คือจุดที่อนุรักษ์เนี่ยก็ต้องมีปลาเพิ่มขึ้นมันถึงจะกระจายออกมาตามจุดที่ตกได้และจุดที่จับได้ใช่ไหม อันนี้ผมคิดอย่างนี้นะ ซึ่งก็ ตอน ต้นปีที่ไปเนี่ยน้ำค่อนข้างแรงนะครับแล้ว มีแต่ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยปลาเล็ก ตอนนี้จะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างไปดูความเปลี่ยนแปลงของที่โน่นแล้วกันนะครับ ก็ สุพรรณเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะแล้วทุกวันนี้ก็มีผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเจ้าหน้าที่ประมงที่ทำหน้าที่ได้ค่อนข้าง ดีอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะคือผมก็อยากจะไปเพื่อที่จะนั่นแหละนั่นแหละนะครับก็ไปเป็น อะไรแบบเนี้ยเป็นกระบอกเสียงหรืออะไรก็ช่างนะครับที่เราสามารถทำได้ก็ไป โปรโมทแหล่งข้าวแหล่งน้ำแหล่งปลาของเมืองสุพรรณแล้วกันเนาะอ้าว วันนี้ไปบึงบ้านโพจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไป ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ เรามาถึงที่บึงบ้านโพแล้ว แต่ผมยังไม่ได้กินข้าวไง ผมนึกว่าระหว่างทางมาผมจะเจอร้านหมูปิ้งหรือร้านไก่ทอดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ไม่มีนะ คือไม่มีจนมาถึงอ่ะ <laughs> ผมก็ดู จี พี เอส มา ผมขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ไม่งั้นตกไม่ได้แน่ มันจะมันจะหิวไง หิวก็ต้องออกไปอยู่ดี ขอไปหาอะไรกินแล้วก็ค่อยเข้ามาตก คาดว่าน่าจะได้ตกประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะ อ่ะ ไม่เป็นไร กองทัพต้องต้องเดินด้วยท้องนะครับ เอา เดี๋ยวเรากลับไปฝั่งตรงข้ามนะครับน้ำตื้นมาก ไม่ถึงไม่ถึงเมตร ตกยากนะ เดี๋ยวเราไปทางโน้นเพื่อยืดระยะนะครับเพราะว่ามันมองไม่ได้เลยมองไม่เห็นนะครับทุ่นมองไม่เห็น จำเป็นต้องไปฝั่งโน้นเดี๋ยวไปตกไปฝั่งโน้นแล้วก็วัดระยะห้าเมตรสี่นะคิดว่าลึกไปอีกหน่อยน่าจะลึกกว่านี้ นะเพราะน้ำมันขึ้นมามากกว่าตอนนั้นนิดหน่อย โอเคไป มาตีห้าครึ่งนะตอนนี้แปดโมงห้าสิบสองนะครับ เริ่มตกเก้าโมงเช้าอืม มาถึงนี่เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่า ไปตกเก้าโมงโอเคไม่เป็นไร สรุปคร่าวๆก่อนตกนะครับก็คือว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นมาแค่นิดเดียวคือระดับน้ำไม่ไม่ขึ้นอ่ะ พอไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยบึงลาดโพเนี่ยนะครับมันก็จะ ระดับนี้มันก็จะอยู่ระดับเนี้ยพออีกระดับหนึ่งก็จะลึกลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปลา โดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ร่องลึกนะ จะไม่เข้าอยู่ที่ตื้นเพราะตื้นๆไม่ถึงเมตรที่เราตกเดี๋ยวประมาณเมตรเดียวเท่านั้นนะครับเมตรเดียวบวกลบ ก็ตก balance แตะนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าน้ำสูงกว่านี้น่าจะมีหลุดแต่แต่นี่มัน ตื้นเกินไปไง
ไปเลย
นี่ก็ยังไม่เพิ่มเลยนะผ่านหน้าฝนมา
โอเคนี่ test กล้องนะครับยังไม่ตกนะครับ
อ่ะไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเอาเป็นว่า
ดูตั้งทุนก่อนนะ
ไปลุยกันเลย
test ความชัดผมชัดก่อน
ไปไปหาทุนอาการทุนกันนะครับ
เริ่มตกไม้ที่หนึ่งเลยนะครับ เอาไหม โอเคหมายที่หนึ่งเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับลง เอ้ยได้ไปแล้ว โอ้โห หมายแรก หมายแรกกินเลยนะ <laughs> จมเลยปลาซิวบอกว่า หมายสองหมายสองไปเลยไปแล้ว ปลาแล้วเนี่ย ปลาเล็กแน่เลย น่าจะหมดแล้วนะครับมากินอย่างเงี้ย หมายที่สามนะครับเนี่ยลงไปมันก็กินเลยอ่ะ โอ้โหปลาเล็กเยอะแน่นอน นี่ โอ้ยจมสวยมากเลยนะ ไม่รู้ถ่ายได้ป่ะนะครับเดี๋ยวไปกอดูเนาะ กินตั้งแต่ไม้แรกถึงไม้ที่ห้าไม้ที่หกเลยนะ <laughs> โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดี แต่คือปลาเล็กแน่นอนอ่ะ น้ำตื้นแล้วปลาเล็ก ตกยากแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ อาจจะเปลี่ยนไปไม้ตายเลยนะแต่ผมขอตก balance อีกแป๊บนึงจริงๆมันต้องเปลี่ยนเลยอ่ะแต่ขอตกอีกหน่อยนึงนะ ไหนๆก็มาแล้วเรามันตั้งเสร็จแล้วไง นิ่งนะไป อุ้ย ไม่ใช่ เออ ได้แล้วได้แล้วตัวแรกมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วตัวแรกมาแล้วโอ้ยรับแขกรับแขกรับแขกปลาตะเพียนรับแขกครับโอเคถอน เออถือว่าดีขึ้นนะถ้าอย่างเงี้ย นะ นี่ แขก ดีนะครับมาแล้วถือว่าโอเคนะรอบที่แล้วนี่ได้ปลาสร้อยนะครับ โอเคไป อุ้ยไปแล้ว จมอีกแล้ว ไม่ทันตั้งกล้องเลย ไปแล้ว อืม อืม ถอนนะวัดโดน โอเค โอเครู้เรื่อง ตกไม้ตายนะครับอาจจะไม่ใช่ไม้แต่เบาด้วยนะ แต่ตั้งไม้แต่เบาก่อนแล้วก็เวลาเราจะหนักเราค่อยพันตะกั่วเข้าไปนะครับ หลังจากไม้นี้ก็ไม่ตายเลยนะ <laughs> กินทุกไม้กินทุกไม้ ก็ได้ตะเพียนมาถือว่าโอเคนะรอบที่แล้วตะเพียนไม่ได้ได้แต่ปลาสร้อยนะครับ ก็รอลุ้นไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นแต่ปลาเล็กเยอะแน่นอน โอเคไป ไม้ตายไม้ที่หนึ่งครับทุนไม้ตายทุนไม้ตาย โอ้ถอน ถอนแบบกระตุกขึ้นมาเลยอะ ได้แล้วตัวที่สอง ได้แล้วตัวที่สองว้าวตะเพียนอีกแล้วครับ <laughs> เบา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  เบาเบา ใสดีขึ้นนะใสดีขึ้นเรื่อยๆนะนี่ โอ้โหเฉียงขนาดนี้ เนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กเนี่ยเฉียงเนี้ย โอ้โหเฉียงขนาดนี้ อืม อ่อน โอเคนะครับ ได้ดูอาการทุนเยอะมากทุก <laughs> ทุกไม้นะครับทุกไม้ อ่ะวิธีวิธีแก้ไขตอนนี้ปลาเล็กนะคือปลาเล็กมันกินง่ายกินเร็วมากอ่ะ อันนี้เหยื่อมันจะ ผมอะทำให้มันกินง่ายไงทีแรก เดี๋ยวผมจะทำให้เหยื่อมันแข็งนะครับผสมใหม่อันนี้มันจะผสมยากละผสมเข้าไปก็ไม่ดีเอาเอาเป็นสำรองแล้วก็ผสมตัวใหม่ให้มันแข็งขึ้น กินยากขึ้น เพื่อปลาใหญ่จะได้มีเวลาเข้ามานะ โอเค ไปหวังว่าจะได้เจอนะครับวันนี้ โอ้โห เรียบร้อยตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาอีกหน่อย แซม แจ๋ว อืมถอนนะเนี่ย อืม อืม อีกจังหวะหนึ่ง ไม่ใช่แหละว่าแล้วไม่ใช่ อืม เนี่ยไม่ค่อยอยากวัดอ่ะ แต่ก็ติดนะ <laughs> เล็กนิดเดียว โอ้โหนี่ไงไปเลย แจ๋ว เอ้า เฮ้ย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  โอ้ล่วงกว่าจะได้มาแต่ละตัว เออ โอ้ล่วงกว่าจะได้มาแต่ละตัว ใกล้จะสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สองชั่วโมง มีอาการทุ่นทุกไม้ แต่ว่าเป็น ยังไม่เจออาการทุ่นของตัวใหญ่เลยนะ ก็ที่มันได้ใหญ่สุดก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมไม่ถ่ายทุ่นนะครับคือถ่ายทุ่นมันตกไม่ได้ เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายทุ่นเพื่อลุ้นปลาตัวใหญ่นะตั้งใจดูหน่อย นะพอลงไปปุ๊บมันก็กินเรามันกินอ่ะแต่ไม่มีวิธีแก้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไงนอกจากเปลี่ยนที่หรือว่ายาวขึ้นหรือยังไงก็ตามอ่ะ ผมเคยยาวขึ้นแล้วมันก็ยังตื้นไงเพราะไม่มันไม่จำเป็นเดี๋ยวมันเหนื่อยเปล่านะครับ นอกจากสั้นลงมาสั้นลงมาก็เหมือนเอาห้าห้าสี่เนี่ยนะครับ ตกต่อไปเรื่อยนะ อืม เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย อืม โอเค ตอนนี้ก็ภาวนาให้ปลาที่อยู่ เขตที่อนุรักษ์นะ ให้มันมาสักตัวนึง <laughs> ตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้โห ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเล็ก เยอะมาก ลงไปก็มีอาการ กระตุกลงกระตุกขึ้นอยู่นั่นแหละ แบบเนี้ยประมาณเนี้ย รอจังหวะจมหรือถอนสวยๆ เพื่อที่จะวัดนะครับ ก็มีบ้าง แต่วัดก็ยังไม่ยังไม่โดนแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ตัวล่าสุดที่มันร่วงไปเนี่ย เนาะ ได้ตะกรับตัวเล็กตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็ตกเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็รอดูสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ แล้วก็น่าจะเก็บนะครับ ก็อยากได้อะไร อยาก คืออยากรู้ในสิ่งที่ต้องการอยากรู้เพื่อมาที่นี่ ก็ ก็ได้รู้แล้วนะ ก็มันใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ มันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นมาก แล้วก็น้ำก็ยังไม่ขึ้นสูง ก็ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ไปลุยกันต่อนะครับ โอ้โห ในรอบหนึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย อืม อืม มาแล้ว โอ้ย ตัวนี้มีไซส์นิดนึง ถอน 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 อืม อืม โหวิ่งเร็วนะตัวใหญ่แม่งเอ้ย ดีใจ